ขั้นตอนที่สอง นี่ พริกแกงปั่นเสร็จแล้ว ใส่หอยจ้อปูไปเรียบร้อยแล้ว น้ำแกง นี่ น้ำแกงส้ม กำลังจะเดือด เอาไว้ก่อน พริกแกง เดี๋ยวเรามาเอามะกอ มะกอเนี่ย ใส่ไปเลย ตั้งรีรอ อืม ใส่ไปเลย ใส่ไป มะกอมันสุกช้า น้ำซุปอะไรรู้ไหมเนี่ย เสียดายน้ำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อืม มาทำแกงส้มเลย เดี๋ยวมันสุกก่อน นี่ เดี๋ยวเราก็ใส่ ที่เราปั่นไว้เนี่ย เดี๋ยวก่อน ทอดไอ้นี่ก่อน ทำแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก นี่ พอก่อน คุ้นคักเลยเห็นไหม พอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ ถ้าเราจะกิน อยากกินหน่อไม้ หน่อไม้ดอง เราก็ใส่ไปได้ เครื่องปรุง แล้วแต่คนชอบ ใส่มันเข้าไป ผงชูรสรสดี น้ำมันหอย น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ถ้าชอบก็ใส่ไป ถ้าคนกินกินปลาร้าก็ใส่ปลาร้าเข้าไป นี่เห็นไหม ทำนะไม่ยากหรอก ทำนะแป๊บ ทำนะช้า แต่กินนั้นแป๊บเดียว อืม รสชาติเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวเอาอีกหน่อย ให้มันข้นๆ อืม เดี๋ยวพอมะกอสุก สุกแล้วเราก็ เอ่อ เอาน้ำมะขามใส่ เพราะถ้าเกิดถ้าเราใส่ไปตอนเนี้ย มันจะรัด มันจะรัด มะกอจะไม่สุกอีก น้ำตาลก็เหมือนกันเดี๋ยวค่อยใส่ อืม เนี่ยแค่เนี้ย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ซุปเปอร์แวร์ ใส่ถุงก็ได้ แช่เย็นไว้ จะกินแล้วเราก็มาอุ่น เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ปกติป้าไม่ทำกินหรอกซื้อกิน แต่นี่เห็นมันมีวัตถุ นู่น หอมกระเทียมเดี๋ยวมันจะเน่าซะ น้ำแกงส้มเดี๋ยวเราก็ใส่ถุงแช่ฟิตไว้ จะกินก็ค่อยมาละลายทำทีเดียวไม่ต้องทำโอ้ทำบ่อยๆเสียเวลาทำทิ้งเยอะๆเลยเนี่ย หอยจ้อถุงหนึ่ง เนี่ย เดี๋ยวทำเสร็จก็แช่ไว้ จะกินก็เอามาอุ่นจบ อยากกินก็มาอุ่น แคปนี้คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ